お前はもう死んでいる。何？
โอเคนะผมเรากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะผม วันนี้เราอยู่กับเกม Tensura King of Monster นะครับผม อ่าอยู่กับผม TamiTH นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่เนาะเกี่ยวกับ แนวทางการเล่นทางด้านของตัวละครโซเอเอนะผม ก็คือเป็น ตัวละครที่ทุกคนจะต้องมีนะครับผมเพราะว่ามันแจกอะเนาะครับผมผมว่าทุกคนน่าจะต้องมีหรือว่าต้องสุ่มได้กันบ้างเลยครับผมคือเป็นตัวละคร A นะผมก็คือตัวนี้นะผม โซเอเอนะครับผมเผ่ามารใหญ่นะผมหรือเผ่ายักษ์สานะครับผมเหมือนทางด้านของฝ่ายตัวเกมจะแปลมาผิดนะครับผมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผม คือเป็นตัวที่ คนน่าจะเล่นกันเยอะแล้วผมเป็นตัวละครที่น่าจะมาเล่นนะผม เป็นตัวละครที่แบบโจมตีธรรมดาคือโจมตีทั่วไปแรงมากนะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่โจมตีแรงมากนะครับผมโอเคแล้วผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ skill กันก่อนนะครับผม skill พิฆาตของทางด้านโซเอนะผมจะมี เวทเงา Phantom Dance นะผม โซเออ่าอัญเชิญร่างปลอมสามร่างนะผมร่างปลอมจะมี status ของร่างจริง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม มีได้ทั้งหมดสามตัวนะผม โซเอและร่างปลอมเขาจะเคลื่อนที่ไปยังเขตของศัตรูนะผมแล้วฟาดฟันศัตรูอย่างรวดเร็วทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะผมต่อเป้าหมายที่เลือกไว้นะผมก็นี้นะผมเป็นทางด้านของ skill ultimate skill ของ โซเอนะผมโซเอเอนะผมและโจมตีทั่วไปของโซเอก็คือชักดาบฟันนะผมทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมก็คือแรงนะผมแรงมากนะผม ขนาด ultimate skill ก็ไม่แรงเท่านะผมเพราะว่าโซเอเอเน้นเน้นไปทางด้านของโจมตีนะผมโจมตีทั่วไปเป็นหลักนะผมก็เลยทำให้ damage อันนี้มันแรงนะผม damage โจมตีทั่วไปมันแรงนะผม แล้วถ้า combo combo ของโซเอนะผมเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะสั้นล้มจะเกิดจะเกิด skill combo โซเอพุ่งเข้าไปตรงศัตรูอย่างรวดเร็วแล้วชักดาบตวัดโจมตีทำ damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูและถ้าทำสถานะซัดลอยนะผม ก็คือ โอเคตามนี้เลยนะครับผมแต่มาที่พรสวรรค์ของทางด้านโซเอนะผม ดังเงาตามตามตัวนะผมก็คือขณะที่โซเอกำลังโจมตีทั่วไปร่างปลอม จะช่วยโจมตีเพิ่มได้หนึ่งครั้งนะผม ก็คือได้ครับตามนี้นะผมแล้วมากันต่อที่พรสวรรค์นะผมพรสวรรค์ของโซเอนะผม วิชาแยกร่างนะผม ร่างปลอมทั้งหนึ่งตัวที่อยู่ในสนามรบจะเพิ่ม damage ที่โซเอทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือตอนนี้ผมเอาไปขั้นห้าผมก็เพิ่มไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม โอเคผมตามนี้ครับผมแล้วมาดูทางด้านของเซต item ต่อเลยนะครับผม เซต item หรือเซตอุปกรณ์นะครับผมซึ่งตอนนี้ อ๋อเซต item นะเซต item อุปกรณ์ผมแนะนำเป็นเซตนินจานะครับผมเป็นเซตที่ น่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะผมไม่ไม่มีเซตอื่นดีเท่านี้แล้วนะผมเพราะว่าโซเอเป็นเน้นโจมตีธรรมดาแล้วผมซึ่งถ้าเกิดสามารถ โจมตีได้อีกรอบนึงก็จะมีผลดีนะผม ซึ่งเซตนินจามีเอฟเฟกต์ยังไงก็คือเซตนินจาครับผมการโจมตีครั้งแรกในแต่ละ turn มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีทั่วไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผม เมื่อเปิดใช้งานตีบวกสี่ชิ้นบวกเก้านะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม ก็คือมันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งตีทั่วไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม เราใส่ทางหน้าของ skill เนี่ยริมูรุด้วยนะครับผมก็คือเป็น core ของริมูรุอันนี้นะผม นะผมถ้าเกิดใส่ไปแล้วนะผม ก็คือจะทำให้โซเอสามารถ ตีได้สามครั้งเลยนะครับผม สามครั้งนะครับผม ก็คือถ้าถ้าติดถ้าติดของคอริมูรุก็ตีได้สามครั้งนะครับผมแล้วจะมีการ double double attack ไปอีกรอบหนึ่งเป็นสี่ครั้งนะครับผมก็คือ ดีนะผมก็คือดีนะผมบอกว่าดีนะผม ก็คือแต่ว่าโอกาสติดมันก็มีน้อยนะผมไม่ได้ไม่ได้ติดทุกครั้งนะผมแต่มีเป็นโอกาสติดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการติดไปนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับผม อ่าโอเคก็คือมีเท่านี้นะผม ทางด้านของเซตอุปกรณ์ผมเนี่ยยังยัง ยังไม่สุดนะผมก็คือยังยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ยังค่อนข้างถือว่าแย่อยู่นะครับผม ยังยังยังพอเอาไปเล่นได้นะแต่ว่ายังไม่สุดนะผม ผมแนะนำนะผมแนะนำเป็นเซตนินจาเลยนะครับผม ส่วนทางด้านนี้ก็ เซตนินจาเนี่ยเอ่อคนโจมตีทั่วไปก็คือ แนะนำทางด้านของเซตอุปกรณ์เนี่ยแนะนำให้หาเป็นทางด้านของโบนัสโจมตีนะผม ก็คือเนี่ยโบนัสโจมตีนะผม แล้วก็เป็นทางด้านของ critical นะผมคือ critical ยิ่ง critical แรงนะผมจะทำให้โอกาสติด เออไม่ใช่ยิ่ง critical แรงนะผมคือยิ่ง critical สูงผมยิ่งมีโอกาสติด cri สูงนะผม คือเป็นไปได้ก็จะใส่ critical สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมหรือสักสี่สิบสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะผม ทำให้คือการโจมตีทั่วไปมีโอกาสติด cri สูงขึ้นนะครับผมซึ่งมันดีนะผมดีมากๆเลยนะครับผม แนะนำเป็น critical นะผมให้หาให้หาพวกเซตนินจาที่มี stack เป็น critical กับโบนัสโจมตีนะครับผมแบบนี้ก็จะดีมากเลยนะครับผม แล้วก็มีเท่านี้ผมส่วนถ้าล้วงผมก็เท่านี้อย่างนี้อย่างนี้นะผม ผมเปิดไปห้าดาวแล้วเนาะ เนี่ยครับผมคือคือถ้าเปิดสามดาวนะผมการโจมตีทั่วไปจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะผมถ้าเปิดสี่ดาวการโจมตีทั่วไปเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะผมเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ถ้าเปิดห้าดาวนะผม ได้รับโบนัส damage นะผม สิบสามเปอร์เซ็นต์นะผมเวลาเวลาเราเข้าไปเล่นนะผมมันจะมีขึ้นอย่างนี้บอกนะผมนี่ครับผม โอเคตามนี้นะครับผม ก็คือเป็นโบนัส damage ของตัวนี้นะครับผมบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็คือโอเคเลยนะผม โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะทางด้านของอุปกรณ์หรือว่า ทางด้านของ skill ตัวละครแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็ประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรเยอะแยะนะผม แล้วก็อีกทางด้านการจัดทีมนะผมว่าเออต้องจัดทีมยังไงดี นะผมสำหรับโซเอนะผมโซเอก็ทางด้านของโซเอเนี่ยก็เน้นเป็นโจมตีหลักก็คือเป็นตัว damage ของทีมนะผมก็คือเป็นตัวแบกนะครับผมก็คือ เอาไว้กลางหล่อๆเลยนะครับผม แล้วตัวแท้งก็ใครที่ไม่มีลังกาก็นะผมชีออนเลยนะผมถ้าไม่มีลังกาก็ชีออนไปเลยนะครับผม จัดทีมยังไงนะผมก็แล้วก็มีริมูรุนะผม อ่าเป็นชิออนเป็นแทงหน้านะผมเป็นโซเอยืนกลางนะผมแล้วก็ริมูรุยืนหลังนะผมทำไมยืนทำไมต้องเอาริมูรุมายืนหลังโซเอนะผมเพราะว่า นี่นะครับผม ก็คือก็อย่างที่บอกไปนะผมเป็นคอนะผมคอของริมูรุนะผมเมื่อเพื่อนร่วม เมื่อเพื่อนร่วมทีมอยู่ตรงหน้าริมูรุหนึ่งช่องนะผมจะได้รับ อ่า จำนวนครั้งโจมตีทั่วไปเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งแต่ในแต่ละ turn นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ก็คือมันจะทำให้โซเอตี ได้มีโอกาสตีทั่วไปอีกรอบหนึ่งก็คือตีสองครั้งนะครับผม ตามนี้นะครับผม ส่วนตัวอื่นๆก็ไม่ต้องอะไรเยอะแยะครับผม จะใส่เป็นเอเรนก็ได้ อ่ามิวนิมารุเอก็ได้นะผมใครมีอะไรก็ใส่ไปเลยครับเพราะยังไงตัวแบบของเราก็คือโซเออยู่แล้วนะผมตัวอื่นก็ไม่ค่อยได้สำคัญอะไรขนาดนั้นที่มีสำคัญก็แค่ทางด้านแท้งกับ กับโซเอแค่นั้นนะผม ที่เป็นตัว damage หลักตัวแบบผมก็คือสำคัญสำคัญก็มีแค่นี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดู gameplay นะผมว่า gameplay เป็นยังไงคือเล่นยังไงอะไรยังไงนะผมก็คือโอเคครับผมเราไปดู gameplay กันเลยนะครับผม <coughs> โอเคครับเราก็อยู่ด่านปราบนะผมก็คือ ถ้ำปิดผนึกถอมยาระดับเก้านะผมก็คือเป็นของของแดงนะผมซึ่งผมจะให้ดู damage เออผมผมจะให้ดู gameplay สองสองเกมนะผมก็คือ gameplay ที่ตีอ่าในด่านปราบครับผมกับ gameplay ที่ตีที่ตีในอ่าด่านเนื้อเรื่องนะผมเพราะว่า damage damage ในด่านปราบกับ damage ในเนื้อเรื่องจะไม่เหมือนกันนะผมเพราะว่า damage ในการโจมตีทั่วไปของด่านปราบเนี่ยจะ คูณ damage แปดร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมก็คือมันจะแรงขึ้นนะผมก็คือตามนั้นเลยนะผม ก็คือเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะผมก็คือดูให้ดูสอง gameplay นะผมว่า damage เนี่ย มันต่างกันยังไงนะผม ให้มาดูว่ามันจะต่างกันขนาดไหนนะผมก็คือ ก็คือมันก็ต้องต่างแล้วเพราะว่า damage มันคูณเยอะกว่าเนาะ โอเคผมเดี๋ยวเราเริ่มเดี๋ยวผมจะเริ่มตีแบบใช้ร่างแยกเลยเนาะ โอเคเปิดร่างแยกเลยนะผม ไปแล้วผม เปิดตีเวไป skill แล้วผมเอาเวท Phantom Dance นะผมจังหวะนี้โอ้โห ไปอืม damage หกแสนนะผมนี่นะผมสองแสนแปดนะผมแต่ตีไม่ขึ้นไม่ติดคีย์สองแสนแปดนะครับผม นี่คือ damage ที่คูณแปดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมตามที่เห็นเลยนะผม ก็ตามนี้นะผมเดี๋ยวเราตัดไป gameplay หนึ่งเป็น gameplay ที่ ตีในเรื่องเนื้อเรื่องนะครับผม โอเคผมตัวนี้เราอยู่กับเนื้อเรื่องแล้วผมเป็นเนื้อเรื่องที่ผมตีตัวนี้ก็เป็นบทที่เก้านะผมด่านที่สิบสามนะผมก็คือยังไม่ได้เคลียร์เลยนะผม โอเคเดี๋ยวเรามาเคลียร์ให้ดูกันเลยนะผม โอเคโอเคไปไปข้ามไปนะผม เป็นเรื่องเรื่องตามนั้นนี้ไม่สามารถไปดูกันได้นะผมสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ดูนะผม โอเคทางด้านทีมของผมจะจัดตามนี้นะผม โอ้เป็นตัวไอ้กระป๋อมไอ้กระป๋อมนี่อีกแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวผมจัดทีมอ่ะ เอาตามที่ผมบอกไปก่อนนี้ผมผมจะจัดตามนี้นะผมอ่า คอก็ริบรุนะผมเป็นริบรุ ตีซ้ำนะผมโอเคไป ตามนี้ผม ผมจะเน้นโซเอเป็นหลักนะผม ปุ๊บไปเลยครับผม ใส่ไปเลยนะผมจังหวะนี้โบนัสโจมตีบวกไปนะผม เป็นการโจมตีธรรมดานะผมก็คือ โอ้โห เอาไปรอบแดนนะผมโอ้โหจังหวะนี้ อืมแล้วก็กลับไปทีนึงครับผม ตัวเอ ตีตีรอบไหมสองรอบโอ้โหแค่สองรอบเองนะครับผม <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนมันจะไม่จงใจให้ผมทำนะผม ไม่ติดไม่ติดอ่าตีแบบ triple triple attack เลยนะผม อืมเราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะผม จะปล่อยมันผ่านไปเลยนะ ก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเราใช้แค่ skill ของโชเออย่างเดียวเลยนะผมในการผ่านด่านนี้เพราะว่า โชเอเป็นตัวหลักของคลิปนี้นะผมก็ตามนั้นนะผมไปนะผมอีกรอบนึงไปนะผมโอ้โห ก็ตอนที่เห็น damage damage ไม่ได้ถึงแสนนะเพราะว่า ไม่ได้คูณ damage เหมือนของ map ปราบนะผมก็คือ ก็คือ damage จะไม่ได้สูงนะครับผม แต่ก็เกือบแสนนะผมก็ตามนี้นะผมก็เสร็จเรียบร้อยนะผมก็คือคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะผมไม่มีอะไรเยอะแยะนะผมก็ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมใครที่มีอะไรแนะนำผมก็ คอมเมนต์มาได้นะผมโอเคนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ